ที่หลวงปู่ศิลาท่านปลุกเสกให้นะคะ ถ้าท่านร่วมกองบุญ ห้าสิบ บาทนะคะ จะได้รับสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์องค์ปู่พญานาคที่หลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะคะ ค่ะตอนนี้สติกเกอร์องค์ปู่พญานาคเหลือแค่แผ่นเดียวนะคะ เหลือแค่แผ่นเดียว ถ้าท่านร่วมกองบุญ ห้าสิบ บาท รับไปได้เลยนะคะ ไปติดโทรศัพท์หรือติดกระจกรถได้นะคะ เพราะหลวงปู่ท่านปลุกเสกด้านแคล้วคลาดนะคะ ห้าสิบ บาท ติดโทรศัพท์นะคะอ๋อ เอาวางตรงรอยพระพุทธพระพุทธบาทจำลองเนี่ย พระพุทธบาทจำลองตรงนี้นะ ตรงที่เขาเอาเงินวางนะคะ หน้าองค์พระปางเปิดโลก
ถอดเสื้อถอดอะไรผ้าไปทั่วพวกนี้
จ้ะ พอพอติดจะเป็นแบบนี้นะ พอถ้าติดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไปติดรถก็ได้นะคะ จะได้เดินทางไปไหนก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเพราะหลวงปู่ท่านปลุกเสกด้านแคล้วนะคะแล้วก็องค์พระมหาจักรพรรดินาคปกนะคะประดิษฐานอยู่ในถ้ำนะคะ
ดูคนเยอะมากครับเพื่อนๆคนเยอะมาก
พรได้ ขอพรได้ค่ะ หลังจากขอพรเสร็จแล้วนะคะถ้าใครจะขอโชคไปขอโชคได้นะคะ
ครับคนเยอะมาก
ตรงหน้าปู่เลยค่ะ ตรงนี้มีปิงปองนะคะให้ยืนขอโชคค่ะ ขอโชคเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเสี่ยงทายนะคะ มีจุดเสี่ยงทายอยู่สองจุดค่ะ จุดแรกนะคะจุดโยนเหรียญเสี่ยงทายที่พระพุทธบาทจำลอง หน้าองค์พระปางเปิดโลก จุดที่สองนะคะ จุดโยนเหรียญเสี่ยงทายเป็นพญานาคเกี้ยวค่ะในจุดนี้ค่ะ เสี่ยงทายได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครจะขอพรนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ เกี่ยวกับคู่ครองนะคะ แนะนำให้ขอพรกับองค์พญานาคเกี้ยวนะคะ
นี่ยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ยัง สร้างยังไม่เสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ คนเยอะมาก ที่นี่วัดดอนใหญ่นะครับ พามาเที่ยวมา ชมที่วัดดอนใหญ่ นะครับ คนเยอะมากครับ จะไปไหนกัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญที่ลานพญานาคตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเสี่ยงโชคนะคะถ้าใครยังไม่เคยเสี่ยงโชคเชิญมาหยิบผ้านะคะหยิบผ้าลงทานได้นะคะที่บริเวณลานนะคะ แล้วถ้าใครจะร่วมกองบุญนะคะร่วมกองบุญสร้างห้องน้ำสร้างกฐินก็ได้นะคะ ร่วมกองบุญสร้างห้องน้ำสร้างกฐินสองร้อยบาทนะคะก็จะได้รับกฐินได้เลย
มันมีกล้องดีเพื่อ
หลวงปู่นะคะจะได้ปลุกเสกได้
เล่นเกม หน้าดำแต่ในคนนึงนี่ก็ประเภทแบบ
ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพนะคะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำสร้างลานพญานาคนะคะสองร้อยบาทนะคะท่านก็จะได้รับนะคะวัตถุมงคลที่หลวงปู่ศิลาท่านปลุกเสกให้นะคะก็คือ แหวน พระนาคราชแหวนพระปางเปิดโลกนะคะแล้วก็ กำไลทิงโกเปิดบุญเศรษฐีรุ่งเรืองรวยๆนะคะ มาร่วมทำ บุญสองร้อยบาทท่านรับไปได้เลยนะคะ
นี่นี่ဘာလို့စားရင်တယောက်ကစားရင်တယောက်ကမစားတယောက်ကစားအဲ့ဒီလာမအဲ့ဒီမလာဘူးပဲအဲ့ပဲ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 အဲ့ဒီကောင်ဦးလေးရ
พระ
ညုံနေ
ไม่เชื่อแต่ยังไม่รู้ด้าน
ရည်
บ้านเลย
เออนี่นะ
ค่ะก็ใส่ให้ซื้อหน่อย
อ่ะ ไข่ไก่อีหนอมะ
โคตรอ้วนเลยอีเด้อ
ไปหน้าไหม้หมดนะหน้าดำหมด
เนี่ย ถ้ามันถามว่าเป็นสี
หนูจะทางนี้ วนอย่างนี้
ไม่ใช่ลูกเรามาทำอะไรผิดวัตถุประสงค์
เอ๊ะ
ถ่ายรูปแล้วก็
เขาทำอะไร
ก็วางมาเลยไม่ต้องมาวาง อยู่ใต้เงาอะ
นะครับเพื่อนๆ พามาเที่ยววัดดอนใหญ่นะครับ
พาลูกไป
สวัสดีนะครับ วันนี้พามาเที่ยววัดดอนใหญ่ที่คลองแปดลำลูกกานะครับ
อย่าแลด
ที่นี่วัดดอนใหญ่ครับมาไหว้พระ ญานาค ทั้งเก้านะครับพญานาคทั้งเก้านะครับมาดูว่าชื่ออะไรมั่งนะครับ พระราชาธิบดีนะครับ พระนาคาธิบดี ครับ
อันนี้ มีเก้านาคา อันนี้ชื่อว่าพระคันตสีเทวา อันนี้ชื่อพระพญายสมันนาคราช อันนี้ชื่อว่าจันตานาคราช อันนี้ชื่อว่าพญาเพชรนาคราชเพชรพัทรนาคราชอันนี้พญาศรีสัตนานาคราชพญาศรีสุวรรณ โตนาคราช นาคาแบบ พญาเพชรนาคราช อันนี้พญา พญามุจลินนาคราชมุจลินตอนนั้นนะที่ออกมาเป็นพระเจ้าแล้ว เออ